างกันเนี่ยมันทำให้ distance matrix เนี่ยแตกต่างกันนะเมื่อเอาไปคูณกับตัว constant matrix ซึ่ง constant matrix ได้จากอะไรนะ ได้จาก flow matrix คูณกับ unit cost matrix ใช่ไหมคะ คูณกันนะคะแล้ว
ฮัลโหลที่รัก
เราก็จะได้
ฮะ
ค่าใช้จ่าย
มันขึ้นบันทึกยัง
ได้แบบ นะคะได้แบบ
กดบันทึกแล้ว
นะคะ นักศึกษาก็มาเปรียบเทียบว่า initial layout เนี่ยกับทางเลือกทั้ง
แต่ลองปัดไปดูหน้าแรกเลย
6 เนี่ย ทางเลือกทั้ง 6 เนี่ยมันให้ค่าใช้จ่ายลดลงไหม
ถามนี้ว่า ข้างบนมันมีปุ่มบันทึกไหมเขาไม่เห็นจอเลย
นักศึกษาดูนะ อันนี้คือ initial layout เนี่ยเริ่มต้นเลยของเรา
โอเค
220 บาทนะคะ ถามว่าค่าใช้จ่ายมันมีลดลงกว่าน้อยกว่า 220 ไหม
ปิดอันนั้นก่อนนะดิมันบัง
คำตอบคือมีใช่ไหมคะก็คือ 215
ปิดยังไง
กดพับลงก็ได้ตรงตัวลบอะ
215 นะคะ 215 เนี่ยมันน้อยกว่านะน้อยกว่า initial layout เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไอ้ตัวเนี่ยนะคะ
เออ
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง เพราะว่าค่ามันเท่ากัน
วางไว้ก่อนละ
นะ ก็เลือกมาตัวหนึ่งนะคะ เลือกมาตัวหนึ่งเพื่อจะไปตั้งต้นมาเป็น initial layout รอบที่2นะคะ ในที่นี้อาจารย์เลือกเอา DBCA นะ DBCA ตรงนี้นะคะ เอาตรงนี้มานะคะ เลือกเอาตรงนี้นะ จริงๆ 2 อันนี้เลือกอันใดก็ได้นะคะ แต่อาจารย์เลือกเอาตัวนี้มานะคะ เลือกเอาตัวนี้มานะคะ ในข้อสอบไม่ให้ตัดสินใจยากขนาดนี้นะคะ ในข้อสอบเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งที่ต่ำที่สุด เราก็เอาอันนั้นแหละ มายกมาเป็น initial layout รอบที่ 2 คือตัวนี้นะคะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเท่ากับ 215 บาท ตัวนี้ DBCA เนี่ยนะคะ DBCA เนี่ยค่าใช้จ่าย 215 นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาทำการสลับที่ทีละคู่ของแผนกก็เป็นการสลับระหว่าง AB AC AD BC BD CD นะคะ ในการสลับที่เนี่ยมันก็จะได้เป็น layout นะคะ อันนี้สังเกตว่าเราสลับเฉพาะ A กับ B นะคะ A กับ B คือตัวนี้กับตัวนี้เราสลับกันใช่ไหม ส่วน D กับ C เนี่ยมันคงที่ ไม่เกี่ยวนะคะ พอสลับกันปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เป็นไงคะ A อยู่ข้างล่าง B อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ สลับที่นะคะ อันนี้ก็เป็นการสลับที่อันที่หนึ่งเนาะ ทางเลือกที่สองนะคะ ทางเลือกที่สองก็เป็นการสลับที่ระหว่าง A กับ C นะคะ เราจะสลับ A กับ C ส่วน D กับ B เนี่ยมันจะอยู่ของมันเฉยๆนะคะ มันจะอยู่ของมันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ D กับ B เนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่สลับที่ระหว่างอะไร สลับที่ระหว่าง A กับ C นะคะ เพราะฉะนั้น C อยู่ข้างบน A อยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่2ของรอบที่2นะคะ แล้วก็ สลับระหว่าง A กับ D เนี่ย A กับ D สลับกันใช่ไหมส่วน B กับ C เนี่ยมันจะ อยู่เหมือนเดิมก็คือ B อยู่ตรงนี้ C อยู่ตรงนี้ สลับระหว่าง A กับ D นะคะเพราะฉะนั้น A จะอยู่ด้านซ้าย D อยู่ด้านขวานะคะก็สลับที่หลักการเป็นแบบนี้นะคะ พอแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราก็จะหานะคะเราก็จะเหมือนเดิมค่ะเราก็ไอตัว constant matrix เนี่ยมันก็เป็น constant matrix อยู่วันยังค่ำ matrix อันเดิมนะคะ matrix อันเดิมนะคะ คูณกับทีนี้เราก็จะหา distance matrix ของแบบนี้มานะแบบนี้เราก็จะหา distance matrix มานะคะหา distance matrix นะคะแล้วก็เอามาทำไงคะ เอามาคูณกันนะคะเอามาคูณกันเพื่อจะหาค่าใช้จ่าย เท่าไหร่นะคะ layout ทางเลือกที่2ในรอบที่2เนี่ยเราก็จะหา distance matrix มาคูณกับ constant matrix นะได้เท่าไหร่ก็ บันทึกไว้นะคะ ตัวทางเลือกที่3ของรอบที่2ก็หา distance matrix มาคูณกับ constant matrix ได้เท่าไหร่ก็บันทึกไว้นะคะรอบที่ทางเลือกที่4ของรอบที่2ก็หา distance matrix มาได้เท่าไหร่มาคูณกับ constant matrix ก็ทำแบบนี้ ทุกอันเลยนะคะสมมุติว่านะสมมุติว่า นี่คือสมมุตินะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำไม่ได้ คำนวณมา โดยตรงนะคะอันนี้อาจารย์สมมุตินะคะสมมติว่าคำตอบมันได้แบบนี้นะคะแต่ละทางเลือกได้แบบนี้แปลว่าอะไรคะนักศึกษาดูนะอันนี้ initial layout รอบที่2มันมีค่าเท่ากับ215ถามว่าทางเลือก นะทางเลือกทั้ง6เนี่ยมันมี layout ที่ดีกว่านี้ไหม คำว่าดีกว่านี้ในที่นี้ก็คือค่าใช้จ่ายในการขนถ่ายต่ำกว่า215ไหม นะคะ คำตอบก็คือมีตรงนี้ไง210นะ210คืออะไรคะ คือ layout นี้คือ B D C A นะคะถ้าเริ่มจากซ้ายบนนะคะแล้วก็ทวนเข็มก็ B D C A นะคะเราจะเอาตัวนี้แหละนะซึ่งมีค่าใช้จ่าย210เนี่ย เป็น initial layout รอบที่3นะคะเห็นไหม B D C A นะคะ210รอบที่3นะรอบที่3ก็ทำเหมือนเดิมเลยการสลับที่ระหว่าง A B A C A D C B C สลับที่ทีละคู่ได้6วิธีนะคะมันก็ได้ layout มาถูกไหม layout มานะคู่แรกสมมตินะ เราจะสลับระหว่าง A กับ B เพราะฉะนั้น D กับ C เนี่ยมันอยู่ของมันเหมือนเดิมนะ D ก็อยู่ตรงนี้ C ก็อยู่ตรงนี้แต่สลับที่ระหว่าง B กับ A นะเพราะฉะนั้น A อยู่ด้านซ้าย B อยู่ด้านขวา ไหมคะ อันต่อมานะคะอันต่อมาสลับที่ระหว่าง A กับ C A กับ C B กับ D ไม่เกี่ยวนะคะ B กับ D ไม่เกี่ยว B กับ D มันก็อยู่ของมันเหมือนเดิมนะคะอยู่ของมันเหมือนเดิมนะคะส่วนการสลับที่เนี่ยมันทำให้ C อยู่ข้างบน A อยู่ข้างล่างนะคะนี่คือการสลับที่นะคะได้ layout มาทั้งหมด6แบบ นะแบบที่1 2 3 4 5 6นะ6แบบแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็หา ค่าใช้จ่ายหา distance matrix นะคะเอา distance matrix เนี่ย หา distance matrix ของแต่ละแบบนะ คูณกับอะไรคะ คูณกับ constant matrix เหมือนเดิมนะคะ constant matrix เหมือนเดิมนะคะคูณกันนะคะแล้วก็คำนวณออกมาว่าได้เท่าไหร่ นะคะแต่ละอันนี้ได้เท่าไหร่นะแต่ละ layout ได้เท่าไหร่นะสมมติว่าอาจารย์ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะสมมุติว่าตัวเลขเป็นแบบนี้ นะอันนี้คือ initial layout รอบที่3เท่ากับ210บาทนะคะเป็นค่าใช้จ่ายในการขนถ่ายวัสดุ210บาทนะคะนักศึกษาก็มาดูว่าเอ๊ะ layout ทางเลือกทั้ง6ทางเลือกเนี่ยในรอบที่3เนี่ยมันมี layout ไหนที่ให้ค่าใช้จ่ายมันต่ำกว่า100 210ไหมนะคะนักศึกษาดูซิมีไหม ไม่มีถูกไหมคะพอไม่มีปุ๊บนักศึกษาก็บอกว่าโอเคไม่มีก็คือยุติรอบที่4ไม่ต้องมีนะคะรอบที่4ไม่ต้องทำแล้วนะทำแค่นี้นะคะทำแค่นี้นะคะ แล้วก็บอกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่ดีที่สุด นะคะตัวนี้ดีที่สุดเพราะว่าอะไรมันไม่สามารถจะลดค่าใช้จ่าย ในการขนถ่ายได้มากกว่านี้แล้วนะคะเต็มที่คือได้210บาท นะคะในการขนถ่ายต่อวันเนี่ยนะคะนะ Initial Layout ที่เหมาะสมก็คือตัวนี้แหละ BDCA นี่แหละนะคะตรงนี้ BDCA นี่คือผังที่ดีที่สุดนักศึกษาก็สามารถเขียนรูปได้นะข้อสอบก็จะมีให้เขียนผังที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนักศึกษาคำว่าเขียนผังที่ดีที่สุดนักศึกษาก็เติม BDAC แบบนี้นะคะเข้าไปนะค่าใช้จ่ายก็เป็นแบบนี้นะ มีคำถามไหมคะ ในข้อสอบเนี่ยจะเขียนผังให้นะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าที่ผ่านมามีข้อสอบแบบไหนบ้างนะคะ จะเขียนผังให้เป็นผังแบบเปล่าๆเนี่ยเป็นผัง เปล่าๆนะคะ สมมุติว่าเป็นแบบนี้ แบบเนี้ย A B C D E อย่างเงี้ยเป็นผังแบบนี้นะคะผังเปล่าๆนักศึกษาก็มาเติมสลับที่ใช่ไหมนักศึกษาก็มาเติม เอาว่าเป็นอะไร นะสลับที่ระหว่าง A กับ B อย่างเงี้ยนักศึกษาก็เติม C D E นะคะแล้วสลับที่ระหว่าง A กับ B ก็เป็น A เป็น B สลับกันตรงนี้เห็นไหม A กับ B สลับกันส่วนตรงอื่นเนี่ยเหมือนเดิม อะไรลักษณะนี้อาจารย์จะให้เป็น layout เปล่าๆให้นักศึกษาไปเติมตัวอักษรเองนะคะ อ่ะทีนี้ตัวอย่างที่2นะตัวอย่างที่2ก็คือว่านะคะสมมุติว่านะ สมมุติว่า ค่าใช้จ่ายในการขนถ่ายวัสดุระหว่างแผนกเนี่ยเท่ากับ1บาทต่อเมตร นะ1บาทต่อเมตรนะคะ ก็คือ1บาทต่อเมตรหมดเลยเพราะว่าใช้อุปกรณ์ขนถ่ายชนิดเดียวกันหมดเลยข้อนี้ใช้อุปกรณ์ขนถ่ายชนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการขนถ่ายก็เท่ากันนะ1บาทต่อเมตรเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย หนึ่งเนี่ย ไอตัว unit cost เนี่ย มันก็จะเป็น1บาท metric เนี่ยก็เป็น1บาทตลอดเลยนะจากแผนกไหนไปแผนกไหนก็1บาทนะคะพอมาคูณกับ flow matrix ในข้อนี้เนี่ย มันก็ได้ metric constant เท่าเดิมนะเท่ากับเท่านี้ถูกไหมเพราะว่า ตัว เหมือนกับ unit cost เนี่ยมันเป็น1บาทมันคล้ายๆกับ metric เอกลักษณ์นะคะ เอามาคูณกับไอตัว flow matrix มันก็คือเท่าเดิมนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมี layout เริ่มต้นวางเรียงกันแบบนี้1 2 3 4แบบนี้นะคะ แทนที่จะชื่อ A B C D นะคะมันชื่อ1 2 3 4ไม่ต้องงงนะคะ1 2 3 4เราก็จะหา initial layout เนี่ย หาระยะทางนะนักศึกษาดูนะ สมมุติว่ามันระยะทางเป็น1ต่อ1 1คูณ1นะคะ1คูณ1ขนาดของแต่ละแผนกเนี่ยแผนกมีขนาด1คูณ1นะคะเพราะฉะนั้นระยะทาง1 1ถึง2เนี่ยก็จะเท่ากับ1ถูกไหมระยะทาง1ถึง3ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ2นะ centroid นี้เป็น centroid นี้1 1ถึง4 1ไป4เนี่ยก็จาก centroid นี้ไป centroid นี้ก็เป็นระยะทางถึง3นะคะ อ่ะทีนี้อะไรอีกทีเนี้ย ระยะทางนะคะจาก2ไป1นะ2ไป1ก็เป็น1ใช่ไหม2ไป1เป็น1เดี๋ยวนะ2ไป3นะคะ2ไป3ก็คือ1นะคะ2ไป4 2ตรงนี้4ตรงนี้ก็คือ2นะคะระยะทาง3ไป4ก็คือ1นะคะอะไรแบบนี้นะเราหาแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า ในส่วนนี้มันมีแค่ฝั่งบนซ้ายนะคะบนซ้ายของแนวทแยงนะคะ อ่ะก็หาระยะทางมานะคะระยะทางมาจากนั้นนะคะเราก็จะคำนวณหา transportation cost นะคะก็คือ transportation cost ของอะไรคะ ของ Layout ที่วางเป็น 1 2 3 4 นะอาจารย์ก็เขียนว่าTC นะแล้วก็ 1 2 3 4 ตรงนี้เนาะเป็น initial layout นะคะมันก็ได้จากการเอาอะไรคะเอา distance คูณกับอันตัวนี้เป็น อันนี้เรียกว่า constant ก็ได้นะ constant unit เพราะอะไรคะเพราะว่าโจทย์นี้บอกว่า unit cost เนี่ยเท่ากับ 1 บาทต่อเมตรนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คูณกับ 4 มันก็ได้เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เอา 10 คูณกับ 1 นะ 10 คูณกับ 1 บวกกับ 15 คูณกับ 2 นะคะบวกกับ 20 คูณกับ 3 บวกกับ 10 คูณกับ 1 บวกกับ 5 คูณกับ 2 บวกกับ 5 คูณกับ 1 นะคะก็ได้ออกมาเป็น 125 หน่วยเป็นบาทสมมติเป็นบาทแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้น ใน วิธีคราฟเนี่ย รอบที่ 1 ของวิธีคราฟก็คือการสลับสับเปลี่ยนระหว่างนะคะ ระหว่างแผนกที่ 1 กับแผนกที่ 2 แผนกที่ 1 กับแผนกที่ 3 1 กับ 4 2 กับ 3 2 กับ 4 3 กับ 4 เห็นไหมคะอันนี้การสลับสับเปลี่ยนเนี่ยมันก็สับเปลี่ยนระหว่าง 1 initial layout ตรงนี้ใช่ไหม การสับเปลี่ยนระหว่าง 1 กับ 2 ก็คือ 1 กับ 2 เปลี่ยนแต่ 3 กับ 4 นี่คงเดิมนะ3 กับ 4 คงเดิมแต่สลับระหว่าง 1 กับ 2 นะคะก็ได้ 2 ด้านซ้ายแล้วก็ 1 ด้านขวา นะคะ ตรงนี้เป็นการสลับ 1 กับ 3 นะคะ การสลับที่ระหว่าง 1 กับ 3 นะคะ 1 กับ 3 ก็1 กับ 3 เราจะสลับใช่ไหมแต่ 2 กับ 4 เนี่ย 1 กับ 3 เราจะสลับใช่ไหมคะแต่ 2 กับ 4 มันคงที่นะมันไม่ได้มันไม่เปลี่ยนนะคะสลับเฉพาะ 1 กับ 3 นะคะมันก็ได้ 3 กับ 1 แบบนี้เห็นไหมนะคะแล้วก็ การเรียงมันก็เป็น 3 2 1 4 นะคะถ้าเขียนตามนี้เนาะมันจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาว่า อะไรนะ หาว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นะตัวเนี้ยนะคะ1ไป2เท่ากับเท่าไหร่คะ1ไป2ก็ระยะเป็น1ใช่ไหม1ไป3ก็ระยะเป็น2ใช่ไหม1ไป4ระยะเป็นอะไรคะ1ใช่ไหมระยะทางเป็น1นะคะแล้วก็จากนี้เป็น2ไป3 2ไป3ระยะทางเป็น1นะคะ2ไป4ระยะทางเป็น3อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็3ไป4ระยะทางเป็น3เนี่ยนะคะเราก็เอามาคูณกันนะคะเอามาคูณกันเอา10คูณ1นะคะเอา15คูณ2เอา20คูณ1นะคะเท่าไหร่เนี่ย20เท่าไหร่เนี่ย20คูณ10คูณด้วย1ใช่ไหมแล้วก็5คูณด้วย 2ใช่ไหมอันนี้2ใช่ไหมอาจารย์ผิดใช่ไหม3ไป4 3ไป เดี๋ยวนะ มันคือ2ไป4เป็น3นะคะอันนี้2ไป4ตรงนี้เป็น2นะคะพูดผิดนะ ส่วน3ไป4เนี่ยเป็น3นะคะก็คือคูณแล้วได้เท่านี้นะคะ แบบอื่นก็เหมือนกันเราก็จะหานะคะหาระยะทางมาแต่ละ layout เนี่ยระยะทางไม่เหมือนกันนะคะมันทำให้ผลคูณที่ได้เนี่ยไม่เหมือนกันนะส่วนที่เหมือนคืออะไรคะส่วนที่เหมือนคือค่า constant ตรงนี้เห็นไหม ค่า constant ตรงนี้10นะค่า constant ตรงนี้คือ15ค่า constant ตรงนี้คือ20นะคะค่า constant ตรงนี้คือ10ส่วนที่เหมือนนะนอกนั้นจะเป็น distance นะคะ distance ระยะทางจะไม่ตรงกันนะคะเราก็คำนวณมาได้นะคะเราพบว่าใน iteration ที่1รอบที่1เนี่ยนะคะค่าที่มันต่ำกว่า125มีหลายอันถูกไหมคะแต่อันไหนต่ำสุดบอกว่าอันนี้ต่ำสุด95นี่ต่ำสุดเพราะฉะนั้นมันจะเอา layout 3214เนี่ยเป็นตัว3214เนี่ยมาเป็น initial layout รอบที่2นะคะด้วยค่าใช้จ่าย95นะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวผังเริ่มต้นของรอบใหม่นะคะคือรอบที่2นี่คือผังเริ่มต้นนะคะการสลับที่1กับ2เนี่ย1กับ2เนี่ยสลับกันใช่ไหมแต่3กับ4เนี่ยมันก็ ไม่เปลี่ยนนะคะสลับเฉพาะ2กับ1ก็1อยู่ข้างหน้า2อยู่ข้างหลังเห็นไหมคะอันนี้ ต่อมาก็สลับที่1 3 1กับ3สลับกัน นะคะ2กับ4เนี่ยไม่เปลี่ยนนะ2กับ4ตรงนี้1กับ3สลับกันก็เป็นแบบนี้นะคะ3กับ1เนี่ยสลับกัน1กับ3นะคะก็ได้เป็นแบบนี้แล้วก็หา distance มานะคะ distance ได้เท่าไหร่ก็มาคูณกับ flow หรือ constant matrix ตัวนี้ constant matrix คูณกันแล้วนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะในรอบนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุดไหมต่ำกว่า95ไหมต่ำกว่า95ไหมต่ำกว่ารอบinitial layout ไหม ปรากฏว่ามี90ที่ต่ำกว่ามันคืออะไรคะมันคือผัง layout นะคะ2314นะคะ2314เป็น layout ที่ดีกว่า initial layout รอบที่2เพราะฉะนั้นเอา2314เนี่ยไปเป็นตัวตั้งของ รอบที่3นะซึ่งมีค่าใช้จ่ายเป็น90เนาะเป็น90เราก็จะสลับที่1 2 1 3 1 4อะไรเงี้ยสลับที่1กับ2ใช่ไหม1กับ2แต่3กับ4นี่มันคงที่3กับ4เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มันไม่ได้สลับมันก็อยู่ของมันเฉยๆนะคะเราสลับที่ตรงนี้2กับ1นะเพราะฉะนั้น1อยู่ด้านซ้าย2อยู่ด้านขวานะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ได้ layout แต่ละอันมาก็มาหา distance เป็นเท่าไหร่เราก็ได้มาคูณกับ flow มันก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น นะคะสมมติว่ารอบนี้เนี่ยรอบนี้ปรากฏว่าไงคะinitial layout เนี่ยค่าใช้จ่ายเป็น90นักศึกษาดูซิว่าผังทางเลือกทั้ง6เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำ กว่า90ไหม ต่ำกว่า90ไหมอันนี้ต่ำกว่าตัวนี้ไหมมีไหม บอกว่าไม่มี นะคะพอไม่มีก็จะบอกว่าตัวนี้แหละนะคะ initial layout รอบสุดท้ายเนี่ยนะคะหรือรอบที่3เนี่ย initial layout รอบที่3เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีที่สุด หรือ บอกว่าคำตอบที่ดีที่สุดคืออยู่รอบที่2ใช่ไหมก็คืออันนี้แหละนะคะง่ายๆก็คือมันก็คือ initial layout รอบสุดท้ายอ่ะนะรอบที่3นะคะอันนี้ก็เป็น ในส่วนของตัว อะไรอ่ะ วิธีการคราฟนะคะ จะไม่ได้พูดเยอะแล้วนะจะพูดบางๆโดยสรุปแล้วกันนะอันนี้คือถ้าเกิดว่านักศึกษาทำ ใช้นะใช้คราฟในการคำนวณนะคะจำนวนวิธีเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับการจัดกลุ่มนะทีละ2นะคะเลือกมาทีละ2จาก n สิ่งเลือกมา2สิ่งนะคะ วิธีก็จะเป็น n คูณด้วย n ลบ1 n ลบ1ส่วน2นะคะ n คูณ n ลบ1ส่วน2หรือ n ส่วน n c 2เท่ากับ n factorial หารด้วย2 fact หารด้วย n ลบ2 factorial ใช่ไหมมันก็เป็น n คูณด้วย n ลบ1คูณด้วย n ลบ2 factorial ใช่ไหมคะหารด้วย2 fact คูณ2ลบ n ลบ2 factorial อันนี้ตัดกัน2 fact ก็คือ2นั่นเองมันก็คือ n คูณด้วย n ลบ1ส่วน2นะคะอันเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดนักศึกษาลองทั้งหมดลองวิธีทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น n factorial นะคะก็คือการที่ มี ตัวคล้ายๆกับว่าผัง แผนกต่างๆเนี่ยวางเรียงกันเป็นเส้นตรงเนี่ยนะคะมันก็จะ มีการสับเปลี่ยนได้เท่ากับ n factorial นะคะถ้า n จำนวนน้อยๆหรือขนาดปัญหาน้อยๆนักศึกษาพอทำได้ นะคะลองสับเปลี่ยนดูแล้วก็หาวิธีที่ดีที่สุดนะวิธีที่ดีที่สุดนี่คือเป็น optimal solution นะคะ solution แล้วนะคะ เห็นไหมแต่ว่าดูซิขนาดมันใหญ่ขึ้นสมมติว่ามี8แผนกนะคะจำนวนที่เป็นไปได้ทั้งหมดในการสลับสับเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นตั้ง 40,320 เนี่ยเห็นไหมคะ นะยิ่งถ้าเป็น12แผนกเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นเท่าไหร่คะ479 ล้าน 1,600 นะ layout อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะ สามารถหาได้ ทั้งหมดนี้นะถ้าใช้คอมพิวเตอร์ก็ต้องแบบนานเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันก็ต้องใช้เวลานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลาสเนี่ยมันก็จะ ใช้จำนวนการสับเปลี่ยนหรือจำนวนวิธีของ layout เนี่ยจะน้อยมากกว่าเยอะเลยนะคะแต่มันอาจจะหลายรอบหน่อยอาจจะ5รอบ10รอบนะคะก็มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ อ่ะก็คืออ่ะ ในข้อสอบนะคะข้อสอบเดิมเนี่ยมันจะเป็นแค่แบบนี้แหละนะคะอันนี้ เห็นไหม เราเรียนเป็นขนาด1คูณ1ใช่ไหม1คูณ1นะแต่ของจริงเนี่ยแผนกเนี่ยขนาด10คูณ20อันนี้เคยออกมาแล้วนะคะเคยออกมาแล้วอันนี้4แผนกขนาดที่เป็น ตัว สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอันนี้ก็เคยออกมาแล้วนะคะขนาดนะคะแต่ละอันเนี่ยขนาด10คูณ10อย่างเงี้ยนะคะแต่เป็นมีทั้งหมด A B C D E นะคะ วิธีการ จัดถ้าเป็นแบบนี้นะวิธีการสลับคู่ก็จะเป็น A B A C A D A E ใช่ไหมแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ นักศึกษายังอยู่ไหมคะ <laughs> อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย นักศึกษายังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
นักศึกษายังอยู่เหรอแล้วอาจารย์จะเอา
อยู่ครับ
นักศึกษาเห็น PowerPoint อาจารย์ไหม เห็น PowerPoint ไหมคะโอ
เห็นครับ
เห็นครับเห็น
เคค่ะ โอเคค่ะอันนี้ขอต่อนะคะมันก็จะเป็น A B A C A D A E แล้วก็ B C B D B E ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นC D C E แล้วก็เป็น D E ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ป่ะเอ่ย A B C C ครบไหม นะคะมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละที่นักศึกษาจะต้องทำอ่ะทั้งหมดสลับสับเปลี่ยนนะคะมันอันนี้เคยออกมาแล้วนะเคยออกข้อสอบมาแล้วแบบนี้ก็เคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะแบบนี้ก็เคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะ แบบนี้ก็เคยออกมาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็หวังว่านะคะ ครั้งนี้นะอาจารย์ก็อาจจะเอาแบบใจดีใจดีนะคะอาจจะมีแค่4แผนกอะไรเงี้ยแต่รูปร่างหน้าตามันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะนักศึกษาก็ลองไปฝึกซ้อมมาดูแล้วกันนะคะวันนี้ก็คงแค่นี้แหละค่ะเพราะว่ามันเลยเวลา มาเยอะแล้วนะคะอาทิตย์หน้าเราเจอกันอีกนะคะอาทิตย์หน้าเราเจอกันอีก ก็เวลานี้เวลาเดิมไหมหรือนักศึกษาจะให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ไหม เอาเร็วขึ้นกว่านี้ไหม6 โมงเย็นนี่เป็น6 โมงเย็นดีไหมคะ
เอาเวลาเดิมค่ะอาจารย์พอดีมีเรียน
โอเคค่ะได้ค่ะวันนี้ขออนุญาตแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ
อาจารย์คะ
อาจารย์ครับ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าสอน
อ๋อ
MS Team ได้ไหมซูมมันตัด45นาที
อ้าวแล้วทีมอ่ะแล้ว ทีมมันจะได้เหรอคะ
ทีมมันไม่ตัดนะ
ทีมไม่ตัดแต่ว่า มัน คนข้างนอกได้หรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจ <laughs> คนข้างนอกได้หรือเปล่า
อาจารย์ครับอันนี้อาจารย์อัดคลิปไว้ให้ไหมครับ
อ้าว เราไม่ได้อัดไว้เหรอ <laughs> เอาไม่ได้อัดค่ะอาจารย์ไม่ได้อัดนะนึกว่าเพื่อนเราอัด
เหมือนในซูมมันในทีมจะอัดได้แต่ไม่แน่ใจว่าในซูมจะได้หรือเปล่า
ในนี้เนี่ยมันเหมือนอัดได้แหละแต่ว่ามันต้องกดอัดใช่ไหมแต่ว่าทีมอ่ะปกติเราใช้ทีมไหมคะที่ธรรมศาสตร์ใช้ทีมไหม
ใช้ทีม
ใช่ค่ะ
ใช้ทีมแล้วเราอินไว้อาจารย์ไปได้ไหมอ่ะ คนข้างนอกเข้าได้ค่ะงั้นทีมเราเปิดทีมแล้วอาจารย์เข้าไปแล้วก็ให้อาจารย์
ได้
ให้สิทธิ์อาจารย์แชร์ได้อย่างเงี้ยโอเคเนาะแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
แต่ทีนี้อาจารย์ไม่มีเราอาจารย์ติดต่อผ่านคุณนุกอะนะทีนี้
ค่ะ
ใครสักคนหนึ่งติดต่ออาจารย์มาได้ไหมคะอาจารย์ให้เบอร์โทรศัพท์ไป ใครสักคนเขียนนะ081
ได้ค่ะ ค่ะ
988
ค่ะ
4601
ค่ะ
081 988 4601อาจารย์นิสากรค่ะนอหนูสระอีสอสระอาสระอากอไก่รอเรือค่ะ
ค่ะ
นะอินไว้อาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์เข้าไปเร็วหน่อยแล้วกันเผื่ออาจารย์ไปเตรียมนู่นนี่
ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือเดี๋ยวโทรมาหาอาจารย์ก็ได้ค่ะแล้วอาจารย์จะ มันจะ เป็นเพื่อนกันทางไลน์ ค่ะแล้วเราติดต่อกันตรงนั้นแล้วกันเนาะใครสักคนหนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะจะออกแล้วเนี่ย